สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คลิปนี้พบกับหาญ ส.ศักรินทร์ หรือหาญ เพชรเกียรติเพชรปะทะกับโสพัด เมซา นักชกชาวกัมพูชา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ในศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชาในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยก ยกละ สาม นาที พัก สอง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้ปีมวยไทยแทนไม่ว่ากันนะ มีเสื้อกั๊ก แม่แถมด้วยยันอีกตั้งหากอ่ากำลังห้าวครับเด็ก สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรชกมา สี่สิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบสาม แพ้ สอง เท่านั้นเอง ว่ายังไงหาญ ส.ศักรินทร์ หรือหาญ เพชรเกียรติเพชรนั่นเอง เป็นยังไงอายุนี่ ยี่สิบสาม ปีคงไม่ใช่ละมั้ง ก็น่าจะอยู่ที่ประวัติเดิมๆก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วอ่ะเป็นยังไง มุมแดงก็นักชกชาวกัมพูชาหรือกุนขแมร์ โอ้สูงต่ำดำขาว ของเราก็สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสามชกมาเจ็ดสิบเจ็ดครั้งชนะเจ็ดสิบเอ็ดแพ้หกเท่านั้นเองอ่ะโอ้ได้เปรียบช่วงชกพอสมควร มวย มวยวัยรุ่นกำลังห้าวว่าอย่างนั้น สตาร์ของกุนขแมร์ กำลังเป็นที่จับตามองของโปรโมเตอร์ เขาบอกว่ามวยสร้างว่าอย่างนั้นโอ้โห ระหว่างสร้างเงินสร้างทองกับสร้างหนี้สร้างสินจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ ยังไงโอ้โหลูกสกัดดอกนี้ มีการถีบ จั่วหัวไว้ เราโดนนับหรือใครโดนนับแล้วก็มีการเยาะเย้ยกันเกิดขึ้นแน่ท้าทายนักมวยไทยดูว่ามันจะเป็นยกไหนเท่านั้นเองเอาเป็นยังไง เรานี่เสียเปรียบช่วงชก แต่อายุนี่เราได้เปรียบเพราะอายุเยอะกว่า <laughs> เป็นยังไงหาญ ศักรินทร์เป็นชาวบุรีรัมย์เพราะชายแดนติดกุนขแมนั่นเอง มา เอาละเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬานั้นคือคำขวัญประจำจังหวัด อ่ ขยับเข้าหา แทททูเต็มหลัง เป็นผู้ชายที่ไม่มีศักดิ์ศรีสักแต่ขาวดำเต็มโอ้โหศอกดอกนี้ แม่ ผู้ชายไม่มีศักดิ์ศรีแต่มาต่อยมวย สักขาวดำเต็มหลังเลยนี่โอ้ยดอกนี้อย่างงามเลย อ่าเป็นยังไงหาญโอ้ยดอกนี้ยังไงโดนอะไรดูสิ ฮะไม่มีรีเพลย์ดูเหรออ๋อนี่โอ้ยกายตาตาตายคายฟันยางเลยครับพี่น้อง โอ้โหเก็บปวดรวดร้าวขึ้นไม่ขึ้นเอาขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นครับยังไงฮะเอา อุ้ยเออขึ้นไหมเนี่ย กรรมการโอ้ยังให้โอกาสขึ้นอยู่ หลับตาปีเลยครับอ่ะ ไปล้างฟันยางก่อนเพื่อสุขลักษณะอนามัยนั่นเอง ปลอดเชื้อกันสักหน่อยเอายังให้สิทธิ์ที่จะล้าง ฟันยางเอายก ที่หนึ่งเราเสียเปรียบไปแล้วได้ โดนไปหนึ่งนับยังไงยังไงหูกะกันคอยังโอ้ยหมัดนี้ยังโอ้ยทุ่งยาวด้วยเสียบเขาอีกแล้วครับโป้ยศอกอีกยังไงอุ้ยศอกคืนดิหาญว่ายังไงหาญหาญกล้าฟื้นหรือยังโอ้ล้มปองงองลงไปอีกแล้วครับ โสพัดเมซาโดนเตะซ้ายเข้าไปยังไงหาญหาญ ตอบโต้หน่อยชักเสียวเว้ยล้มแล้ว โอ้ยลุกเร็วโอ้ยคุณพระระฆังช่วยโอ้ยอย่างนี้เองเราเคยเห็นแต่คุณพระช่วยไอ้นี่คุณคุณพระระฆังช่วยโอ้ยบิ่ง โอ้โห ล้มเร็วลุกเร็วครับอ่าเด็กมันฟื้นเร็วอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเอง โอ้โหเป็นยังไงเราเสียเปรียบไปแล้วในยกแรกโดนนับไปเนี่ยทำยังไงจะเอาคืนได้ ห้ายกด้วย ไม่นับไม่น็อกเนี่ยก็ชะอ่าถ้าครบยกก็มีโอกาสแพ้สูงว่างั้นเถอะโอ้ยสีข้างเออหาญสอสกรินเราว่ายังไง โอ้โดนศอกเนี่ยหักศอกรอจังหวะโอ้ยเสียบอีกแล้วเขา เออโสพัดเมซานี่ยังไงมวยห้าวอยู่ เด็กโอ้โหศอกศอกเด็กโอ้โหเป็นเอาตายเลยอ่ะ เอาจริงนี่หว่าโอ้ยไม่ได้ชกเล่นเล่นนี่ครับท่านผู้ชมล้มไปอีกแล้ว เอาสิเอาสิจะไปตีศอกอีกแล้วหักศอกมีศอกอะไรมั่งเขา เขาเขาค้ำยันค้ำยัน <laughs> โอ้ยกที่สองนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยต้องมีนับมีน็อกกันมั่งละ ยังไงเรา รู้สึกว่าจะเสียเปรียบไปแล้วโดนหนึ่งนับหนึ่งนับเป็นยังไงจะเอาดอกไหนคืนเตะพับในนะ มีการบอกว่าเหมือนโดนกระจับนะไม่เป็นไรขอกินกันเยอะกว่านั้นอีกเอาขยับโอ้โหย เออโสพัดก็เอาง้างศอกมาเลยนู่นน่ะ เฮ้ยยังไงยังไงล็อกล็อกของคอยไว้ก่อนอุ้ยศอกคืนนั่นเองมีเล็บลิ้นนะไม่เป็นไรโอ้ย มียั่วมียั่วนี่เขาเรียกว่า sig signature เลยแหละ มวยเขมรถ้าออกในลูกที่เหนือชั้นกว่านี่แม่เป็นยังไง มีแลบลิ้นปิ้นตาให้ดู ไม่ยีละแค่นี้เกิดการยั่วยุกันเกิดขึ้นเป็นยังไงหาญตอบโต้ไหม เออได้หนึ่งนับแล้วชักห้าวชักห้าวคึกคึกเสียบเข้านั่นล้มไปอีกแล้ว เออยังไงยังไงยังไม่พอ อ่ากะจะเผด็จศึกวิษณุราชันเลยเหรอ ยังกล้าไหมกล้าไหม อ่าถีบสกัดเพชรยินดีสักหน่อยสิมันยาวเหลือเกินนั่นเตะสกัดก่อน อ่าสกัดพรทวีก็ว่ากันไป อืม สกัดพรทวีหลานย่าโมเกิดปีเดียวกับผมเลยครับ <laughs> โอ้คุณคำปอนแก่ขนาดนั้นเหรอก็พอสมควรเอาท่านผู้ชมครับ ผู้ติดตามของผมเนี่ย ติดตามเท่าไหร่ครับ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดูแล้วไม่ตรวจไม่กดติดตาม แปดสิบเจ็ดจุดหก โอ้ยขอสักครึ่งได้ไหมครับ สงสารคนวัยเกษียณหาเงินเลี้ยงชีพด้วยยูทูบเบอร์นี่แหละยังไง เออ ไม่ต้องสงสารมากครับสงสารน้อยๆแต่ให้สงสารนานๆแค่นี้ก็พอใจแล้วโอ้ยดอกนี้หมดยกโอ้โห ยกที่เท่าไหร่ล่ะยกที่สองแล้วใช่ไหม เหนื่อยเลย อ้อนมีรักแฟนมวยกัน แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ดูแล้วไม่ยอมกดติดตามให้ผม กดติดตามแค่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้ยขอสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เถอะไหวละ <laughs> เอาขยับเข้ามาถีบซ้ายสกัดไว้ก่อน โสพัดว่ายังไงออกซ้ายโอ้โหหมัดนี้ยาวโอ้ย เอายังยังยังไม่พอห้าวเหลือเกินล้มอีกแล้ว <laughs> กรรมการ โอ้โห ลีลาเยอะมากเลยกรรมการ ลีลาการห้ามคุกคอห้ามเลยครับท่านผู้ชมเออ สวยงามมาก อ้าวเสียเสีย นี่เป็นยกที่สามแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม เราโดนนับไปแล้วตั้งแต่ยกแรก ตอนนี้คะแนนมันเป็นยังไงอ่ะเราจะเป็นรองแล้วสิท่านถ้าครบยกกันไม่ต้องมีปัญหาได้หนึ่งนับก็สบายสบาย นี่มาเกินครึ่งทางยังเนี่ยโอ้ยล้มอีกแล้ว ขาเริ่มอ่อนแล้วครับเออมวยวัยรุ่นขาเริ่มอ่อน เออ ยังไงต่อ หาญยังรอจังหวะสองอยู่รอจังหวะมวยลีลาหุดจะล้มอีกแล้วเหรอ ยังยังอุ้ยกักก้านคอ ยังนะยกแรกก็เห็นเห็นอยู่ หรือยกสองอ่ะโดนเตะก้านคอลุกขึ้นอย่างเร็วอ่ะเออเอาสิเอาสิ เป็นลางบอกเหตุนะเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นเล่นนะโสพัดเมซา หาญ ส.ศักรินทร์ไม่ธรรมดา หาญ เพชรเกตเพชรนี่เคยเห็นไหมเพชรตัดเพชรอ่ะ <laughs> อุ้ยดอกนี้หน้าหงายเงิบเลยครับท่านผู้ชมเอาคำยันคำยันอุ้ยอีกแล้วศอก โอ้โหดอกนี้หักเหลี่ยมล้มลงอีกโอ้โห แหมหลักเหลี่ยมสบายเลยสบายสบาย เราลีลานี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง เพราะว่ามวยระดับนี้อายุ แม่ในนี้บอกว่ายี่สิบสามปียังคาใจอยู่นะเนี่ย น่าจะสามสิบโดยประมาณนะเพราะว่าเขามีสถิติประวัติของเราอยู่ในเมืองไทยเรานี่ยังไง หาญเข้าไปอยู่โน่น บุรีรัมย์หักอีกแล้วโอ้โหหักเหลี่ยมล้มลุกคลุกคลาน ยังไงยาวนักเหรอยาวนักยาว เอาเอายังยังไม่พอปักเข้าไป เออ โอ้โหดอกนี้เกี่ยวหน้าไปนิดนึงอย่านั่นนะเกี่ยวอีกแล้วโอ้โห สั้นกว่าจะเตะปลายคางอ่ะ เอายังไงนี่ปลายยกสุดท้ายไอ้ปลายยกที่สามแล้วมั้งเนี่ย เออเอาสิเอา จะไปไหนจะไปไหน โอ้โหเรานี่ก็โดนเหมือนกันนะฮะ หมดยกเอาละครับท่านผู้ชม ยกที่สี่ ยังไงกรรมการเอาเข้ามาเร็วๆเฝ้าตีกันเฝ้ากลับบ้าน ยกที่สี่ครับท่านผู้ชมเอาละ อะไรจะเกิดยากระพริบตาครับพี่น้องอ้าว หาญโดนเตะไปแล้วครั้งหนึ่งเอาคืนไหมคืนไหมยักยักอยู่ยังโดนอีกดอกหนึ่งโอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดยังไงหาญล็อกก่อนล็อกล็อกล็อกของคอย ล็อกล็อกอ้าโอ้โห ปันกระตุ้มมัดบัน เนียนปักเลยแล้วกรรมการเอาซอยนี้กรรมการแยกแยกแยก แยกกันยังวะ จะกอดกันแน่นหลายบอนแฟน เอาศอกสัว อ่าขยับก็หายอีกแล้วเด็กข้าวเหรอเทนกวาดลาน <laughs> คนขี่ถังเลย เออลิศดวงทวารแตกแน่เออโอ้โหเข้าไปตีศอกเลย ยังไงล็อกอีกแล้วแยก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  แยกก็แยก ชกโอ้ยมาถึงสี่ยกแล้ว โดนเตะขี้ปลาโอ้ยแข้งดอกนี้แล้วก็ล้มอีกแล้ว <laughs> กี่ครั้งแล้วเนี่ยเออ เออ ทำไมขามันอ่อนเหลือเกินเลยเหรอ หลักเหลี่ยมไปอยู่ไหน อืม มามายังยังมันยาวเกินไปเหรอ โอ้ โหกะกั้นคออยู่เรื่อยเลยอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นเตี้ยกว่าต่ำกว่า แม่ ต่ำกว่าเท่าไหร่เจ็ดเซนน่ะเออร้อยหกสิบสามกับร้อยเจ็ดสิบเอาสิ อุ้ยกระโดดเตะแล้วก็เตะคืนสิครับเอาโสพัดไปไหน <laughs> ล้มอีกแล้ว หัวที่หัวต่ำ หลักเหลี่ยมของเราดีครับ มวยก็เก๋าว่างั้นเหอะ ความสดจะบดความเก่าได้ไหมยังยัง ถ้าเราไม่เก๋าจริงก็ไม่มีแทททูเต็มหน้าเต็มหลังขนาดนี้หรอกถ้าไม่ดื้อจริงทนจริงอึดจริงใครจะไปกล้าสักเนี่ยโอ้โหแค่เข็มฉีดยาดอกเดียวนี่ก็กลัวแล้วอืมเข็มโอ้ยยังยัง อ่าสืบเท้าก็หากะศอกเลย ศอกเลยครับอืมโอ้ยไม่ดื้อจริงไม่กล้าสักหรอกคนเราอะ ทั้งดื้อทั้งทนทั้งอึดทั้งมึน <laughs> บางคนเนี่ยยังบินบรรลือฤทธิ์หรือเอกพันธ์เนี่ยแค่เห็นขีดเข็มฉีดยาร้องแม่จ๋าแม่จ๋าแล้ว <laughs> เขากลัวเข็ม เออเอาถ้าไปสักอย่างนี้เอาไหมเนี่ยถามดูสิคุณเอกพันธ์เออหรือคุณบินไม่รู้ <laughs> เอาละ อย่านอกเรื่องคนกระปอยเอายังออกลีลาอีก ฮะ หมดเอานึกว่าหมดยก ออกลีลาดูเหมือนตัวเองแม่ ไม่เหนือชั้นอีกนะเนี่ยเหนือชั้นนะเนี่ย รู้ไหมว่าคะแนนเนี่ยถ้าครบยกนี่อุ้ยหักล้มลงไปอีกแล้วมีไหมเนี่ยให้คะแนนล้มเนี่ยฮะ เออเอาหมดยกนี่ ยกที่สี่อ้าวยกสุดท้ายไม่มียกที่หกครับยกนี้เป็นยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมไม่มียกที่หกเพราะเขาต่อยห้ายกนี่คุณคำปอย พูดไปทำไม อ่ะ อ่าเดี๋ยวดูดีๆครับนับถอยหลังเลยอะไรจะเกิดเออดูซิว่ามวย กุนขแมกำลังห้าวอายุสิบเก้ายังไงล้มอีกแล้วแม่ถ้าเป็นสาวๆล้มบ่อยๆอย่างนี้ไม่ ไม่ไหวนะเนี่ยอืม ลูกดกด้วย <laughs> ล้มบ่อยดีนักเอายังไงหักเหลี่ยม อุ้ยอีกแล้ว <laughs> เก้าสิบเก้าครั้งแล้วเนี่ยเออยังไง นับไปไหวแล้วขยับเข้ามา ดูสิมันมีจังหวะเด็ดๆอะไรไหม ยังไงปักเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหกรรมการนับไหมนายไม่นับไม่นับ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยแทนเลยเนี่ยต่อยมาตั้งเหนื่อยตั้งห้ายกมาตายเพราะเอ่อปลายคางนั่นเองแม่ นึกว่าจะประคองตัวถึงห้ายกจะชนะสบายสบาย ที่ไหนได้ โดนเลยปลายคางเอาสโลภาพไหนปักเข้าไปโอ้โหทัดมาลาเลยเนี่ยบ้องหูเลย จะบอกว่าก้านคอเรื่องไงเนี่ย ตบแต้เลยอ่ะถ้าฝ่ามือก็ตบแต้มันโลดว่าสันว่าอันนี้สันแข้งก็ไม่สันแข้งอ่ะ หลังเท้าเลยครับท่านผู้ชมบ้า งานนี้เขาเรียกว่าไฟไหม้สำเพ็งอ่ะเออ <laughs> ใคร เล่นเนี่ยเล่นต่อในเสร็จเลยเรียบร้อยอ่ะประกาศไป ตามนั้นแหละครับว่าเรียบร้อย winner หอนโสสกริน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  โอ้หนึ่งล้านเรียวเท่ากับแปดพันกว่าบาท
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ